ล่าสุดมาขอเรื่องอะไรปะอยากสักหน้ากูไว้บนแขน พูดเลยว่าถ้าทำเมื่อไหร่มึงกับกูเลิกคุยกันเลยนะ หนูไปสักอย่างอื่นเถอะสิ่งที่มันจะไม่มีวันเลิกกันอะหน้าพ่อหน้าแม่หน้าพี่หน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าสักชื่อตัวเองเนี่ยไม่ติดแต่ขอไว้เลยว่าอย่าสักหน้าเราอย่าสักหน้าลูกเราอะไรเงี้ย
เป็นอย่างนี้กันหมดปะไอคนที่ชอบสักไอกวินก็จะไปสักหน้านี่
ได้ปะ
นี่ก็บอกว่าไม่ได้ปะเราไม่รู้ว่าคุณจะผอมคุณจะอ้วนขึ้นแล้วรูปหน้ากูมันจะบิดเบี้ยวมันจะเป็นอะไร มันผิดเรื่องมันผิดเรื่องเหมือนกัน
เออมันเขาจะสักตรงไหนแขน
เขาจะสักที่แขนแล้วเราก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นกล้ามตลอดไป
<laughs> ก็แสดงว่ากวินรักเรามากการที่จะมีสิ่งนั้นไว้บนตัวเขา
จริง จริงเราก็รู้สึกว่ามันเกินไป
ตลอดชีวิต
มันรักเกิน ถ้าชื่นชอบรายการคนอวดผัวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง One Playground นะคะหรือติดตามรายการอื่นๆได้ทางนี้เลย